สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิวไม้ Li-Ning เอ็น เก้าสอง ครับ Li-Ning เอ็น เก้าสอง ก็จะเป็นไม้ที่ถูกพัฒนามาต่อจาก เอ็น เก้า ตัวแรกเนาะที่ฟู่ไหเฟิงใช้ ซึ่งตัวนี้ก็ยังเป็นไม้ที่ฟู่ไหเฟิงใช้อยู่ดีนะครับ มันก็จะเป็นไม้ในตระกูลไวเนาะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นในตระกูล Turbocharging นะครับ ปัจจุบัน เอ็น เก้าสอง เนี่ยน่าจะเท่ากับ Turbocharging เจ็ดสิบห้า เนาะหมายถึงพวกถ้าเทียบสเปคนะครับ มันน่าจะใกล้เคียงกันเนาะใกล้เคียงมาก แล้วก็เป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวนะ ผมคิดว่า Turbocharging เนี่ยจะนิ่มกว่าในตระกูล N เนาะไม้จะรู้สึกมีความที่สบายกว่านะครับ คงไม่ต้องเกริ่นเยอะนะครับว่าซื้อไม้นี้มาเพราะอะไรเนาะมันก็เป็นไม้ต่อจากเดิมที่ชอบอยู่แล้วก็คือ เอ็น เก้า นะครับ ก็เลยซื้อมาต่อเนาะแล้วก็อีกอย่างไม้เนี้ยฟู่ไหเฟิงก็เปลี่ยนมาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้แชมป์โอลิมปิกด้วยนะครับ เหรียญทองเนาะแล้วก็ตัวสีเนี่ยผมสีคิดว่าสีมันเนี่ยดูดุดันขึ้นเนาะดุดันแบบมีอะไรนิดหน่อยเนี่ยมีสีชมพูมีอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันจะดูหรูว่าน่าจะเป็น เอ็น เก้า ตัวแรกนะครับดำทองเนี่ยน่าจะหรูกว่าเนาะซึ่งใน เอ็น เก้าสอง เนี่ยมันก็จะมีสีดำทองที่เป็น signature ของฟู่ไหเฟิงเหมือนกัน เออแล้วก็ ไอตัวที่เอามารีวิววันนี้มันคือสีดำชมพูนะครับ เพราะว่าไอตัว เอ็น เก้าสิบสอง เนี่ยสีแต่ละสีเนี่ยผมคิดว่าสเปคมันไม่เหมือนกันนะ อย่างสีดำเขียวอย่างเงี้ยผมว่าตีก็ไม่เหมือนกันแหละ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าจะมาเฉลยในตอนทำ Turbocharging เนาะ เพราะว่าสีดำเขียวเนี่ยรู้สึกจะเป็น เจ็ดสิบห้า ดี แหละ อืม เจ็ดสิบห้า ดี เจ็ดสิบห้า ไอ นี่แหละ มันก็มีหัวน้ำหนักเบากว่าตีง่ายกว่านะครับไอตัวโดยเฉพาะรุ่นที่เป็นแบบ signature แต่ละคนอย่างเงี้ย อย่างตัวฟู่ไห่เฟิงนะครับที่ใช้ปกติก็เป็น เอ็น เก้า ดำชมพูอย่างเงี้ย แล้วก็หรือเป็นตัวดำทองอ่ะที่เป็น limited นะครับ มันก็ต่างกับไอตัวที่เป็นดำเขียวของอามัดเนาะที่เป็นคู่กับนัสเซอร์คู่ผสมอินโดนีเซียนะครับ ผมมันก็ตีไม่เหมือนกันเลย คนละแบบกันเลยนะครับ คือจับแล้วรู้สึกได้เลยนะครับ โดยถ้าเทียบเนี่ยไอตัวของอามัดเนี่ยจะประมาณ Turbocharging เจ็ดสิบห้า ดี เนาะ มันก็จะตีง่ายกว่าหัวมีน้ำหนักเบากว่านะครับ เล่นลูกไวๆได้ดีกว่า แล้วก็แรงสปริงเยอะกว่า ตีง่ายกว่านั่นแหละ แล้วก็ เอ็น เก้าสิบสอง หรือ Turbocharging เจ็ดสิบห้า เนี่ย มันก็จะก้านแข็งกว่านะครับ แล้วก็ control ได้ดีกว่า แล้วก็ตบมันกว่าแน่ๆแหละ ตบหนักกว่า ตบไม่มันกว่าหรอก ผมว่า เจ็ดสิบห้า ดี ตบมันกว่าเนาะ แบบผมหมายถึงแบบมันแบบตบต่อเนื่องอะ แต่ความสะใจเนี่ย เอ็น เก้าสิบสอง หรือ Turbocharging เจ็ดสิบห้า เนี่ยสะใจกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เอ็น เก้า แต่ละสีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะ ผมเข้าใจว่างั้นนะ ตอนตีเนี่ย feel มันต่างกันมากเลย ใครบอกว่าเหมือนก็แล้วแต่เนาะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันสเปคจริงๆมันเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าผมคิดว่าถ้ามันทำเทียบกับ Turbocharging อ่ะมันไม่เหมือนกันแน่นอนแหละ อย่างน้อยก็เรื่อง balance นะครับ เอ็น เจ็ด ก็เหมือนกันเนาะ โดยเฉพาะแบบ เอ็น เจ็ด ธรรมดาเงี้ย เอ็น เจ็ด ซางนานอะไรเงี้ย ถ้าเอาไปตีเทียบกับ เอ็น เจ็ด เซเตวาเนี่ย คนที่ชอบเซเตวาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันคนละแบบกันเลยนะครับ ไม้ เอ็น เจ็ด สอง เซเตวาเนี่ยตีสนุกมากนะครับ ไปเข้าที่สเปคกันเลยเนาะ รีวิวสเปคก่อนนะครับ ว่าสเปคไม้นี้เป็นยังไงเนาะ สเปคคร่าวๆนะครับ ก็คือน้ำหนักประมาณ แปดสิบแปด กรัมเนาะ บวกลบสองนะครับ บวกลบหนึ่งถึงสอง ก็คือประมาณ สาม ยู นั่นแหละ grip ก็เป็น เอส สอง นะครับ เหมือน เอ็น เก้า ตัวแรกเนาะ ก็คือขนาดจะอยู่ประมาณ จี ห้า ระหว่าง จี ห้า ถึง จี หก อืม แล้วก็ balance point เนี่ยจะเป็น สองเก้าแปด บวกลบสอง นะครับ ก็คือจะมากกว่า เอ็น เก้า มา สาม เนาะ สาม มิลลิเมตรนะครับ ก็คือหัวหนักขึ้นนั่นแหละ แต่จริงๆพอจับแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหนักขึ้นมากกว่านั้นเนาะ แล้วก็ด้วยก้านที่มันแข็งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เออก้านเนี่ย ก้าน stiffness เนี่ย ความแข็งของก้านเนี่ยจะอยู่ที่ medium flex แล้วนะครับ ไอตัว เอ็น เก้า เนี่ยจะอยู่ที่ flexible เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านกลางมาแล้ว แต่ผมว่าจับจริงๆมันก็เป็นการกลางค่อนแข็งนะครับ ความตึงของ N นะครับ Max Tension เนี่ย บางที่ก็บอก สามสิบ บางที่ก็บอก สามสิบสอง เนาะ แต่ผมว่า สามสิบสอง เนี่ยขึ้นได้สบายนะครับ เพราะว่าผมเคยขึ้นไปแล้ว ไอตัว สามสิบ เนี่ยก็ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับ เอ้ย เป็นปกติเลย ผมว่านิ่งกว่า เอ็น เก้า ตัวแรกอีกนะครับ ผม confirm อีกเสียงหนึ่งว่าทนเนาะ ทนได้สบายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะ สามสิบ หรือ สามสิบสอง เนาะ เอาละครับ มาดูในส่วนของเทคโนโลยีกันเนาะ เทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีคล้ายๆ เอ็น เก้า อ่ะ เอ็น เก้า ตัวแรกอ่ะ แต่ก็จะมีอันนึงที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ยู เอช บี Shaft นะครับ ก็คือก้าน ยู เอช บี เนาะ เดี๋ยวค่อยอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันก็เพิ่มมาจาก ในตัวเก่าก็คือ เอ็น เก้า ตัวแรกนะครับ ซึ่งไอ้ ยู เอช บี Shaft เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบใน Turbocharging ทั่วไปและในปัจจุบันนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่อันแรกกันเลยเนาะ อันแรกก็จะเป็น Turbocharging นะครับ เป็นเทคโนโลยีหลักของไม้นี้เนาะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีหลักของในตระกูลไม้ไวของ Li-Ning ในปัจจุบันด้วยนะครับ ก็คือเฟรมแบบ Trapezoidal เนาะ หรือแบบคางหมูเนี่ย เท่าที่เราสังเกตเนี่ย ตรงประมาณ สาม แล้วก็เก้านาฬิกาเนี่ย เรา มันจะบิดเข้าเนาะ มันจะบิด แล้วก็ มันจะบิดคล้ายๆเกลียวอ่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่ามันบิดยังไงก็นึกถึงขนมโปเต้แล้วกันนะครับ มันคล้ายๆงั้นแหละ มันบิดรอบเดียวแค่นั้นเอง นะครับ โดยข้างล่างเนี่ย ข้างล่างก่อนที่มันจะบิดเนี่ย ไอ้ตรงขอบด้านในของเฟรมเนี่ย มันก็จะมีความกว้างมากกว่าเนาะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นนูนๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบนเนาะ ซึ่งในตัวส่วนนี้มันก็จะเป็นช่วยเรื่องความแข็งแรงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ เหมือนที่พูดใน เอ็น เก้า เลย เพราะว่าถ้าไอ้ตรงที่ใกล้ๆ T-joint เนี่ยแข็งแรงเนี่ย เอ็น ชุดแนวตั้งเนี่ยจะมีความคงที่ที่มากขึ้นเนาะ ทำให้ออกลูกได้แม่นยำขึ้น แล้วก็ หน้าไม้เนี่ยไวขึ้นนะครับ แล้วก็ออกลูกได้สปีดดีขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็บิดขึ้นไปด้านบนเนี่ย เฟรมด้านนอกก็จะเป็นแบนๆนะครับ ไอ้ขอบด้านนอกเนี่ย ข้างในก็จะเป็นนูนๆนะครับ โดยสองตัวเนี่ยมันก็ยังเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นอยู่ในหลักการเฟรม Aerodynamic เหมือนกันเนาะ ก็คือเฟรมตัดอากาศนะครับ โดย Turbocharging เนี่ยเขาบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ย มันออกแบบมาเพื่อให้ด้านล่างเนี่ยสะสมพลังนะครับ แล้วก็ส่งไป ที่เฟรมด้านบนอย่างรวดเร็วนะครับ พูดง่ายๆคือเหมือนชาร์จพลังแล้วก็ตบเข้าไปที่ sweet spot ที่อยู่ด้านบนนั่นแหละนะครับ ให้มากที่สุดเนาะ ไอ้การเกิดอย่างเงี้ยมันก็เกิดจากการที่เฟรมมัน snap back ได้ไวเนาะ หรือว่ามันคืนตัวได้เร็วนะครับ เพราะว่าไอ้เฟรมรูปแบบบิดๆเนี่ยมันเหมือนคานกันอยู่แล้ว มันเหมือนแบบอีกตัวนึงจะไปทางนึง ครึ่งบนจะไปทางนึง ครึ่งล่างจะไปทางนึงอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนแบบ พร้อมที่จะบิดกลับมาอยู่แล้วนะครับ ในเฟรมรูปแบบนี้นะครับ ปกติแล้วเราจะเห็นในเฟรมแบบมันจะเป็นไม่บล็อก aero หรือมันก็เป็นอะไรทั้งเฟรมไปเลยเนาะ หรือเป็นแบบ sword อะไรเงี้ย ทั้งเฟรมไปเลยนะครับ ถ้ามันเป็นแหลมทั้งเฟรมอย่างเงี้ย ในการคืนตัวของหน้าไม้หรือว่าการบิดหรือการ snap back อะไรเนี่ย มันจะเป็นผลมาจากวัสดุอย่างเดียวเลยเนาะ มันไม่ได้เป็นผลมาจากโครงสร้างทางคณิตศาสตร์หรือ geometric อะไรเงี้ย ของโครงสร้างของเฟรมเลยเนาะ แต่ตัวเนี้ยมันก็ใช้ของ geometric ในเฟรมด้วยนะครับ มันก็เลยช่วยในการบิดแล้วก็คืนตัวได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็น Stabilized Torsion Angle นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการป้องกันการบิดของเฟรมเนาะ เวลาตีเนี่ยไม้มันก็จะกลับมาคงตัวไวขึ้น มันก็จะหลักการเดียวกันเมื่อกี้แหละ ก็คือวัสดุคืนตัวไวเนาะ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของ มุมเป็นเรื่องของวัสดุนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ตีเข้า sweet spot เนาะ มันก็จะออกลูกดีๆขึ้นเนาะ เพราะไม้มันคงตัวแบบมันคืนตัวไวอยู่แล้วนะครับ เพราะปกติเนี่ย ถ้าเราตีลูกอะแล้วเรา slow motion ดูนะครับ เวลาเราตีไม่เข้า sweet spot หรือเข้าตรงกลางไม้เนี่ย มันจะมีฝั่งด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ที่ต้องรับแรงปะทะมากกว่าเนาะ ไม้มันจะบิดเนาะ มันก็เลยทำให้ ไม้เนี่ย บางตัวที่มันคืนตัวไม่ดีเนี่ย มันก็จะออกลูกปิ้นไปทางซ้ายขวานะครับ ไม้เนี่ยมันมีตัวที่ช่วยในตรงนั้นเนาะ ไม่ให้ออกลูกปิ้นไปมากนะครับ ถ้าไม่ได้รับแรงปะทะเยอะจริงๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องการที่ แรงในฝั่งนั้นเนี่ยมันมากเกินไปเลยเนาะ ถ้ามันงอจะมากเกินไปเนี่ย มันทำให้เฟรมมันบิดมากเกินไปแล้วมันยังไม่คืนตัวเนี่ย ไม้มันก็จะหักนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า เวลาเราตีไม้อื่นอะไรเงี้ย เวลาเราตีโดนขอบหรือว่าตีโดนเอ็นใกล้ๆขอบเนี่ย ไม่ต้องโดนขอบหรอก ไม้มันก็จะหักได้นะครับ ต่อมาก็เป็น Aerotech Beam System นะครับ มันก็เป็นเรื่องเฟรมบางขึ้นเนาะ ไม่ได้มีอะไร ก็ตัดอากาศแล้วเพิ่มความไวสวิงของไม้นะครับ ต่อมาก็เป็น Dynamic Optimum Frame นะครับ มันก็เป็นรูปทรงหน้าไม้ของ Li-Ning เนี่ยที่เราเห็นกันนะครับ มันก็จะเป็นทรงแตงโมเนาะ อย่างที่ผมได้บอกไป มันก็จะคล้ายแบบ isometric แหละ หลักการก็คือทำให้ด้านข้างมันยาวกว่าแค่นั้นเอง แต่ตัวเนี้ยมันก็จะไปคล้ายๆ Compact Frame นะครับ ของ Yonex เนาะ ก็คือหน้าไม้มันก็จะแคบลงด้วยนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะช่วยให้ sweet spot เนี่ยมันมากขึ้นไปทางด้านบนนะ ทำไมต้องด้านบนนะครับ ก็อธิบายไปแล้วในคลิป เอ็น เก้า นะครับ เพราะถ้ามัน sweet spot มันมากมาทางด้านล่างเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าตีโดนด้านล่างเนี่ย แล้วมันออกแรงผลักไปมากขึ้นเนี่ย ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะติดเน็ตสูงนะครับ มีโอกาสที่ลูกมันจะจิกลงอ่ะ อืม แต่ไอ้เวลาเราตีจังหวะอย่างเงี้ย เราเซฟ เราตบ หรือว่าเราเล่นลูกดาดลูกอะไรไวๆอย่างเงี้ย ไม้มันมีสิทธิ์ที่จะโดนในด้านบนมากกว่าเนาะ มากกว่าด้านล่างนะครับ มันก็เลยช่วยตรงนั้นซะมากกว่านะครับ ต่อมาก็เป็น Ultra Carbon เนาะ ก็เป็นคาร์บอนที่มีความแข็งแรงสูงเป็นพิเศษนะครับ ลดการบิดของหน้าไม้ แล้วก็ทั้งจากแรงตึงเอ็น แล้วก็ทำให้ขึ้นเอ็นสูงๆได้นะครับ นี่ก็เป็นวัสดุหลักเนาะที่น่าจะทำให้ขึ้นเอ็นได้สูง แล้วก็นิ่งกว่าตัว เอ็น เก้า เนาะ เพราะว่า Ultra Carbon เนี่ยรู้สึกว่าใน เอ็น เก้า ก็จะยังไม่มีนะครับ ต่อมาก็เป็น ที บี Nano นะครับ หรือ ที บี Nano Power Tech นะครับ มันก็เป็นการใช้วัสดุนาโนเนาะ เพิ่มการยึดเกาะไปในเส้นใยคาร์บอนที่เป็นวัสดุหลักของไม้นะครับ มันก็จะยึดเกาะกันมากขึ้นเนาะ แล้วก็ใช้ผสมกับพวกเรซินอะไรเงี้ยนะครับ มันทำให้ไม้เนี่ยมีน้ำหนักเบาขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ มันก็ confirm มาว่า Li-Ning นะ Li-Ning confirm มาว่ามันจะแข็งแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็เป็น Bio Inner Cone นะครับ มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้เสริมในก้านแหละ ทำให้ก้านมันมีความยืดหยุ่นที่สูงขึ้นนะครับ ทำให้ มันดีดได้ดีขึ้นนั่นแหละ เอาง่ายๆ เทคโนโลยีเนี่ยเสริมแรงนะครับ แล้วก็ยังช่วยลด แรงปะทะที่แบบทำให้มาถึงมือได้น้อยลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาจาก เอ็น เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คือ ยู เอช บี Shaft นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีของก้านเนาะที่ออกมาแบบให้มันงอได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ แต่ในเรื่องความแข็งแรงเนี่ยยังคงไว้อยู่นะครับ ทำให้สเปคของมันเนี่ยบอกว่า มาทำเพื่อให้ตบดีขึ้นเนาะ โดยเฉพาะ Half Smash นะครับ เน้นเลยนะครับ พวก Half Smash อย่างเงี้ย พวกตบไม่เต็มหรือว่าอะไรเงี้ย หรือ Stick Smash อย่างเงี้ย ตบใช้ข้อมืออย่างเดียวเนี่ย อืม เนี่ย มัน มันมาช่วยในส่วนตรงนี้นะครับ มันทำให้ตรงนี้มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ก็คือจะงอตัวได้ไวขึ้นมากขึ้น แล้วก็คืนตัวได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อันเนี้ยผมเห็นด้วยนะครับว่ามันพัฒนามาจาก เอ็น เก้า ตัวแรกเนี่ยมันเห็นผลจริงๆเนาะ เพราะว่า เอ็น เก้า ตัวแรกเนี่ยด้วยความที่มันเป็นก้าน flexible คือก้านอ่อนด้วยเนี่ย เวลา stick smash มันใช้สะบัดข้อมือแรงๆเนี่ยมันจะรู้สึกหน่วงนิดนึงนะครับ แล้วมันก็ต้องใช้แรงในการดึงไม้กลับมาด้วยเนาะ ซึ่งในตัวไม้ตัวเนี้ยมันก็มี ยู เอช บี Shaft มาช่วยนะครับในการ stick smash อะไรเงี้ยเล่นช็อตไวๆอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีข้อที่มันทำให้ตียากขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือไม้มันจะก้านแข็งขึ้นเนาะ มันก็แรงผลักอาจจะน้อยลงกว่า เอ็น เก้า หน่อยนะครับ ก็คือตีตีจะตีแบบใช้แรงเยอะมากกว่า อืม แล้วก็การ control มันจะดีกว่านะครับ มันก็มีได้มีเสียเนาะ เสียบางอย่างไปเนาะ ต่อมาเนี่ยผมก็ให้เหมือนเดิมนะ เทคโนโลยีนี้แทบจะเป็นเทคโนโลยีหลักของ Li-Ning อะผมชอบมันมากเลย ก็คือ เอช ดี เอฟ Shock Absorption นะครับ มันก็เหมือนเป็นตัวโฟมที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ความยืดหยุ่นสูงนะครับ ถูกใส่ไว้ทั่วทั้งไม้เลยเนาะ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการดูดซับแรงกระแทกนะครับ ที่ใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ Li-Ning เลยสำหรับผมนะ มันทำให้ไม้เนี่ยตีสบายสบายเลยนะครับ ไม่สะเทือน สะเทือนน้อยอ่ะ น้อยมากๆ ถึงจะขึ้นเอ็นสูงๆเนี่ย ตึงๆ ขนาดไหน สามสิบ ปอนด์เนี่ย มันก็ยังตีสบายอยู่นะครับ ไม่ได้สั่นสะท้านจนเจ็บข้อมือหรือเจ็บไปยันศอกยันไหล่เลยนะครับ ซึ่งถ้าลองเปรียบเทียบกับตัวที่มันไม่มีตัวเนี้ยในไม้ของ Li-Ning เหมือนกันนะ ผมว่าไม้พวกนั้นมันตีแบบกระด้างกว่ามากๆเลยนะครับ ผมว่าไอ้ตัว เอช ดี เอฟ Shock Absorption เนี่ย เป็น key ของ feeling feeling ในการตีของ Li-Ning ที่ดีเลยนะครับ เอาละเราก็จบกันแล้วนะครับใน part ทฤษฎีเนาะหรือพวกเทคโนโลยีหรือสเปคอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันพัฒนามาจาก เอ็น เก้า เนี่ยตัวเก่าเนี่ย ก็ระดับหนึ่งเนาะผมว่ามันทำให้สไตล์ไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ character ไม้เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยน มีอาวุธในลูกบุกมากขึ้นนะครับ เด่นในเกมบุกมากขึ้นเนาะโดยรวม แต่เกมรับก็ไม่ได้ด้อยจนเกินไปนะครับ แต่ Li-Ning เอ็น เก้า เนี่ย มันจะมีความเด่นในเกมรับมากกว่านะครับ มาที่สเปคไม้ที่ใช้เลยเนาะ มันก็คือ Li-Ning เอ็น เก้า ตัวดำชมพูนะครับ หรือตัวของฟู่ไห่เฟิงที่ฟู่ไห่เฟิงใช้ในโอลิมปิกเนี่ย แล้วก็ขึ้น N บี จี หกหก Ultimax สามสิบ ปอนด์เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ balance เนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อย เนาะ ที่ผมปรับไว้น่าจะอยู่ สามร้อย เป๊ะๆเลยแหละ มาเริ่มที่ลูกแรกกันเลยเนาะ ลูกแรกก็ลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟก็ง่ายๆ เพราะว่าไม้มันไม่ได้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากนะครับ แถมยังคุมง่ายกว่าเดิมด้วย เพราะว่า มันเป็นก้านแข็งขึ้นนะเนาะ แล้วมันก็ control ได้ดีขึ้นนะครับ แต่แรงดีดจากหน้าไม้อย่างเงี้ยก็โอเคอยู่ แรงดีดจากก้านเนี่ยผมว่า balance ได้โอเคเลยสำหรับคนที่ เริ่มตี เอ็น เก้า แล้วรู้สึกว่าเราต้องการการ control ขึ้นมาหน่อยนึงแหละ ผมว่าไม้เนี่ยคือคำตอบเลยนะครับ ในลูกหยอดก็เหมือนกันเนาะ ลูกหยอดเวลาแตะเข้าหน้าเน็ตหรือว่าตัดอะไรเงี้ย มันทำได้ดีขึ้นนะครับ แรงที่มันล้นเนี่ยออกน้อยลงเนาะ แล้วก็รวมถึงลูกตัดหยอดด้วย ลูกตัดหยอดก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ด้วยความที่หน้าไม้มันไวเนาะ control ง่ายอ่ะ มันก็ ตัดหยอดวางองศาได้ง่ายนะครับ จากท้ายคอร์ตเนาะ ต่อมาก็เป็นลูกในเกมรับเนาะ ลูกดาด ลูกรับลูกอะไรเงี้ย เริ่มที่ลูกดาดก่อนแล้วกัน ลูกดาดเนี่ย ลูกดาดนี่ดีเลยนะครับ แต่แรงผลักมันเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ได้เท่าตัว เอ็น เก้า ตัวเก่านะครับ เพราะว่า มันก็มันเท่าได้แหละ แต่คุณต้องใช้แรงเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ไอตัวเนี้ยส่วนความไวลูกที่ออกจากหน้าไม้เนี่ย ถ้าเรามีแรงมากขึ้นจาก เอ็น เก้า นะ มันก็จะไวเหมือนเดิม ผมว่าไวกว่าเดิมด้วย ลูกที่ออกจากหน้าไม้นะครับ มันค่อนข้างดาดได้คมกว่าเดิมนะ ส่วนตัวผมว่านะ ในคนที่เริ่มมีแรงหน่อย มันฟันแบบมันฟันโชเชโชเชดาดแบบเร็วๆได้ดีกว่า เอ็น เก้า นะครับ รวมถึงไม้มันคืนตัวเร็วขึ้นด้วยเนาะ มันเลยทำให้แบบ มันไม่รู้สึกหน่วงเหมือน เอ็น เก้า นะครับ ในบางจังหวะที่เราอาจจะแบบออกแรงเยอะไปหน่อยอย่างเงี้ย มันในลูกดาดมันจังหวะมันเร็วนะครับ ไม้เนี่ยผมว่าก็ทำลูกดาดได้ดีกว่า แต่ต้องใช้แรงนะครับ แต่ เอ็น เก้า เนี่ยทำได้สบายนะครับ ส่วนลูกรับเนี่ย ลูกรับเนี่ยไม่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ถึงว่ามันจะต้องใช้แรงเพิ่มขึ้นนิดหน่อยจาก เอ็น เก้า เนาะ แต่มันก็ถึงไม่ใช้แรงเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ยังทำได้โอเคอยู่นะครับ ในเรื่องการดีดกลับไปดาดกลับไป หรือว่าดีดสูงไปหลัง หรือดีดผลักไปหลัง cross court หรือว่าวางไม้รับลูกตบเขาเฉยๆเนี่ย แล้วก็ยกไม้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ มีแรงส่งข้ามเน็ตไปได้แล้วเนาะ แถมว่ามันยัง control ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ในการที่ ผลักสวนอย่างเงี้ย ถ้าตบมาแรงๆแล้วผลักสวนดาดสวนเงี้ย โอ้โห ลูกออกจากหน้าไม้ไวเลยนะครับ ไม้เนี่ย ไวกว่า เอ็น เก้า อีกนะครับ เพราะว่า เอ็น เก้า เนี่ย ถ้าบางคนเขาตบมาหนักๆจริงๆเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันงอนิดนึงเนาะ ก่อนที่ลูกมันจะออกไปนะ มันก็เลยอาจจะมีผลทำให้การ control ลูก turn กลับไปเนี่ย มันบางทีมันอาจจะล้นเนาะ หรือว่าจังหวะมันอาจจะไม่ได้นะครับ ไม้เนี่ยมัน จังหวะมันดีขึ้นนะครับ มันดังใจอ่ะ มันตามมือมากขึ้นนะครับ ส่วนลูกตบเนี่ย ลูกตบผมว่าทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ ดีกว่าเดิมด้วย ถ้าพูดถึงในเรื่อง power นะ ยิ่งไม้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้รับ power ที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าไม้ที่มีก้านแข็งขึ้นเนี่ย มันก็จะคืนตัวไวขึ้นเนาะ เวลาเราใส่พลังไปมากขึ้นเนี่ย เราจะไม่ค่อยรู้สึกยวบเหมือน เอ็น เก้า เนาะ เราก็จะตบได้แรงขึ้นนะครับ ลูกก็ยังออกจากหน้าไม้ไวเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม้เนี่ยมันก็จะเด่นกว่า เอ็น เก้า ขึ้นมาในเรื่องของ half smash ยืนตบเฉยๆอะไรเงี้ย หรือว่าตบจังหวะไวๆ หรือว่า stick smash หรือตบแค่ใช้ข้อมือเนี่ย ไม้เนี่ยจะเด่นขึ้นมากว่า เอ็น เก้า มากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเราใช้จังหวะที่ตีที่ไวเนี่ย หรือว่าเข้าลูกที่ไวเนี่ย มันจะทำให้ไม้เนี่ยส่งลูกออกไปได้เร็วขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ตีได้หลายๆช็อตด้วย เพราะว่ามันคืนตัวไวนะครับ ไอ้ตัวก้านเนี่ยมันช่วยเรารู้อย่างรู้สึกได้เลยเนาะในการเล่นลูกจังหวะไวๆนะครับ ลูกบุกเนี่ย อืม รวมถึงลูกดาดด้วยเนาะ แล้วก็ลูก control อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย ผมว่ามันแม่นขึ้นนะ มันหน้าไม้มันนิ่งขึ้นนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือมันใช้แรงเยอะขึ้นแค่นั้นเอง ซึ่งมันก็จะทำให้ข้อเสียเนี่ย มันทำให้ เอ็น เก้าสอง ตัวเนี้ยไม่ได้เหมาะกับทุกคนอีกต่อไปเหมือน เอ็น เก้าหนึ่ง นะครับ มันก็ค่อนข้างจะเลือกคนขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยไม้ยัง character คล้ายๆเดิมนะครับ แค่เป็นไม้ที่เพิ่มพลังขึ้นมา โดยสรุปแล้วนะครับ มันก็เหมือนอย่างที่พูดไปเนาะว่า เอ็น เก้าสอง ตัวเนี้ยมันพัฒนามาจาก เอ็น เก้าหนึ่ง เนาะ เอ็น เก้าหนึ่ง เนี่ยจะเป็นไม้ที่ตีง่าย ก้านอ่อนตีง่าย ตบได้ดี ทำได้ดีทุกลูกอ่ะ มันเหมาะสำหรับทุกคนอ่ะ แต่ เอ็น เก้าสอง เนี่ยก้านมันจะมีความแข็งมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความ character ยังเหมือนเดิม ยังเหมือน เอ็น เก้าหนึ่ง แค่ต้องใช้แรงเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่การที่มันใช้แรงเยอะขึ้นเนี่ย มันก็ส่งแรงออกไปได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ มันเหมือนเอาแรงเราไปชาร์จแล้วไปใช้ได้เยอะขึ้นด้วยกว่า เอ็น เก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็บางคนที่อาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่า เอ็น เก้าหนึ่ง เนี่ยบางทีตีลูกแรงๆเนี่ยแล้วมันหน่วง มันหน่วงหัวหรือว่าหัวมันดึงไปไม้มันงอเกินไปอะไรเงี้ย เอ็น เก้าสอง เขาก็ปรับขึ้นมาแก้ให้แล้วเนาะ มันก็ดีขึ้นนะครับ จังหวะในการคืนตัวของไม้อะไรเงี้ยดีขึ้นนะครับ ลูก control ก็ดีขึ้นเนาะ ไม้ เอ็น เก้าสอง เนี่ยเหมาะกับใคร ผมคิดว่าถ้าเหมาะกับคนที่เป็น เอฟ ซี เอ็น เก้า ตัวแรกนะครับ ที่ต้องการไม้ที่มีพลังมากขึ้น control มากขึ้น หรือรู้สึกว่า เอ็น เก้า ตัวแรกเนี่ยมันหน่วงๆหน่อย หรือว่ามันงอมากไปหน่อยอะไรเงี้ย ลูกหยอดลูกอะไรเงี้ย แรงมันล้นเกินไปหน่อย อืม ผมว่า เอ็น เก้าสอง เนี่ยเป็นคำตอบนะครับ ไม้นี้ไม่เหมาะกับใคร ไม้นี้ไม่เหมาะกับคนที่แรงอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ มันก็ตีได้แหละ แต่มันอาจจะตีไม่ค่อยสนุกเท่า เอ็น เก้าหนึ่ง เนาะ คนที่ชอบไม้ก้านอ่อนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างแข็งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ แข็งขึ้นแบบรู้สึกได้เลยแหละ เวลาคนที่ตีแบบ เอ็น เก้าหนึ่ง โอเคเนี่ยแบบพอโอเคไม่ได้รู้สึกว่ามันยวบไม่ได้อะไรเงี้ย พอลองมาตีนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันตีไม่ไปเนาะ เพราะว่าก้านมันแข็งมากขึ้นเนาะ แล้วก็ยิ่งถ้าขึ้น N ต่ำๆเนี่ย มันก็จะยังตีไม่ไปอีกนะครับ เพราะว่ามันรู้สึก หน่วงๆเนาะ รู้สึกแบบหยุมๆอ่ะ อืม ซึ่ง <laughs> มันก็กลายเป็นข้อเสียไปเลยเนาะว่า หนึ่ง ผมคิดว่ามันต้องบังคับขึ้น N มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ถึงจะตีได้ดีนะครับ ถ้าขึ้น N ต่ำกว่านั้นมันก็อาจจะรู้สึกหยุมๆหน่อยนึงอ่ะ ซึ่ง ไม้หยุมเนี่ยมันก็ทำให้ตีไม่ไปเหมือนกัน แล้วก็ขึ้น เอ็น ยี่สิบเจ็ด มันก็ต้องใช้แรงตีเหมือนกัน แล้วก็ก้านที่มันแข็งขึ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้แรงตีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าแรงน้อยเนี่ยมันก็จะตีไม่ไปเหมือนกัน อืม โดนทั้งแบบแม้จะลด N ก็โดน แม้จะเพิ่ม N ก็โดนเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วไม้เนี่ยคือมันก็ต้องใช้กับคนที่มีแรงในระดับหนึ่งจริงๆเนาะ มีแรงนิดหน่อยในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ต้องมากเนาะ ไม้นี้อาจจะต้องใช้เทคนิคในการออกแรงเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องข้อมืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ต่างจากตัว เอ็น เก้า ที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เราตีโง่ๆก็ได้ จะตีเร็วๆตีท่าไหนก็ได้ มันก็พร้อมที่จะส่งลูกให้เราเนาะ แต่ไม้เนี้ยมันก็ยังคง character เดิมของ เอ็น เก้า เนาะ แค่มันต้องใช้แรงมากขึ้น แล้วมันก็จะมีพลังมากขึ้นให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ Li-Ning เนี่ยมันดีตรงนี้แหละ เพราะว่ามันมีไม้ให้เลือกเยอะเนาะ ไม้มันแบบในในตระกูลหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเลือกได้ละเอียดเนาะ สำหรับคนที่ชอบ เอ็น เก้า นะครับ แล้วก็ พอมาลอง เอ็น เก้าสอง แล้วแบบ เอ๊ะ ตีแล้วมันไม่ไปเลย ตีแล้วมันหน่วงๆ อยากได้ไอ้ตัวที่ระหว่าง เอ็น เก้าสอง กับ เอ็น เก้า ตัวแรกเนี่ยมีไหม ผมแนะนำเป็น Turbocharging เจ็ดสิบห้า ดี เนาะ ตีได้มันเลย feel มันแบบคล้ายๆกับ เอ็น เก้าสอง บวกกับ เอ็น เก้าหนึ่ง เลย มันจะตีง่ายแบบ เอ็น เก้าหนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีความแข็งๆหน่อยเหมือน เอ็น เก้าสอง นะครับ ความยืดหยุ่นมันเนี่ยจะเหมือน เอ็น เก้าสอง คือมันอยู่ระหว่างกลางสองตัวเนี้ยเหมือนเอาตัวสองตัวเนี้ยมาผสมกันเลยนะครับ คือมันก็จะตีง่ายอ่ะ อืม แต่มันก็จะอาจจะเสียความตบหนัก จาก เอ็น เก้าสอง ไปนิดหน่อย แต่มันก็ยังตบหนักกว่า เอ็น เก้าหนึ่ง นะครับ มันตีได้รัวกว่าด้วยอ่ะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าไม้มันคืนตัวไวกว่า เอ็น เก้าสอง เอ้ย เอ็น เก้า ตัวแรกนะครับ แล้วก็ไม้มันก็ยังแบบ มันยัง handle ได้ง่าย มันยังตีได้ง่ายเหมือน เอ็น เก้า ตัวแรกเลย เจ็ดสิบห้า ดี เนี่ย ผมคิดว่านะ คนที่จะหาไม้ที่ใช้ง่ายๆเนี่ย ผมก็แนะนำนะ เจ็ดสิบห้า ดี อ่ะ มันใช้ได้หมดเหมือนกัน ใช้ได้หมดทุกคนเหมือนกันนะครับ เหมือน เอ็น เก้า เลย แต่มันใช้พลังขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือถ้าลอง เอ็น เก้า แล้วชอบ แล้วมาใช้ เอ็น เก้าสอง แล้วยังไม่ใช่ แล้วมันตีแข็งไป มันทื่อตีไม่ไป หาหาไม้ระหว่างนั้นในตระกูลก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็มีทั้ง เจ็ดสิบห้า ดี แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ไอ อะไรพวกนั้นเนาะ อืม มันก็มันมีให้เลือกเยอะนะครับ ไม้ใน Li-Ning นะเนาะ สเกลมันค่อนข้างแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ในไม้ปัจจุบันนะเนาะ ผมคิดว่าในไม้แบรนด์ต่างๆเนี่ย ผมคิดว่า Li-Ning เนี่ยเป็นไม้แบรนด์ที่มีไม้ให้สำหรับทุกคนทุกแบบทุกมือ ไม่ว่าจะมือเริ่มใหม่ มือหนักอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบก้านอ่อน ก้านแข็ง balance ตบดี ดาดดี หรือว่าอะไรเงี้ย มันมีไม้ให้สำหรับทุกสไตล์การเล่นนะครับ ผมคิดว่างั้นนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันทำเกณฑ์ มันทำสเปคแต่ละรุ่นมาเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ขอแค่คุณไปลองหรือว่าคุณไปหาให้มันเจอเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าผมไปลองลองจับมาแล้วเนี่ย มันก็โอเคนะ โอเคทุกรุ่นเลยที่มันปรับมาใหม่นะครับ ที่มันปรับมาเป็น I C D แล้วก็ตัวปกติเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ตัว Combat เนี่ย อืม บางตัว Combat มันไม่ได้หนักเนาะ แต่มันก็ยังตีได้มันนะครับ มันเป็นไม้ที่ตบได้ดี เป็นไม้ที่บุกได้ดี อย่างตัว เก้าพัน ซี เนี่ย มันเป็นไม้ที่ตบได้ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หนักมากเนาะ ถ้าเทียบกับตัว เอ็น เก้าเก้า นะครับ ที่เป็นแบบคล้ายๆตัวก่อนหน้านั้นนะ ตัวก่อนที่มันจะมาเป็น Aeronaut นะครับ อะไรประมาณนั้น พวก เอ็น เก้าเก้า อะไรเงี้ย อืม ไอตัว เก้าพันสี่ เนี่ยก็จะเบากว่า เอ็น เก้าเก้า แล้วก็ตบได้มัน ลูกตบก็จะมีประสิทธิภาพกว่า เอ็น เก้าเก้า อีกนะครับ อืม อย่างเงี้ย ผมว่าไม้มันมีให้เลือกเยอะ ไปเลือกให้ถูกแล้วกัน อืม ด้วยความที่มันเลือกเยอะเนี่ย มันก็จะเลือกยากนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าลองไปจับๆดูก่อนอ่ะ อืม ได้คำตอบเลย เพราะว่าไม้ Li-Ning เนี่ยผมค่อนข้างพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะ จับไม้เปล่าเหวี่ยงๆเนี่ย มันก็ feel จะคล้ายๆไม้ตอนขึ้นเอ็นแล้วเลยเนาะ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยมันจะจับแล้วมันรู้สึกมันไม่เหมือนตอนขึ้นเอ็นอะ ขึ้นเอ็นแล้วไม้มันเปลี่ยนไปเยอะอะไรเงี้ย เหมือนเป็นคนละไม้กันเลยอะ แต่ของ Li-Ning เนี่ยเราไปเทียบที่ร้านเนาะ เราไปจับเหวี่ยงๆไม้แต่ละรุ่นเทียบกันเนี่ย ผมว่าเรารู้สึกได้เลยเนาะว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราก็ทำให้เลือกไม้ว่าเวลาเราตอนเอามาขึ้นเอ็นแล้วเนี่ยมันจะตียังไงเนาะ แล้วก็เวลามันเอามาขึ้นเอ็นเนี่ยมันจะไม่ค่อย feel จะไม่ค่อยต่างจากไม้ที่ตอนยังไม่ขึ้นเอ็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปหาร้านที่เขามีไม้ให้ครบทุกรุ่นเนาะ แล้วก็ไปลองเหวี่ยงๆดูได้นะครับ แล้วเราจะเลือกไม้ที่เหมาะกับตัวเราได้เลยเนาะ ของ Li-Ning นะ มันก็ไม่ได้เป็นไม้ที่ผมชอบมากในปัจจุบันเนาะ เพราะว่าผมได้ ที เค เอฟ ยังตีง่ายกว่า อืม เพราะว่ามันมีความตียากที่มันจุกจิกขึ้นมาจาก เอ็น เก้า ตัวแรกเนาะ อืม ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างต่างกัน ผมเลยชอบ ที เค เอฟ มากกว่านะครับ ตัว เอ็น เก้าสอง ของผมอันเนี้ย มันก็ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ออกเอาเอามาตีมากเท่า เอ็น เก้า ตัวหนึ่งนะครับ หรือ ที เค เอฟ อย่างเงี้ย ตีง่ายกว่าเนาะ <laughs> ไม่ต้องแบบมาเค้นพลังอย่างไม้นี้ด้วยเนาะ อย่างตัว เอ็น เก้า ตัวหนึ่ง ที เค เอฟ หรือว่า Turbocharging เจ็ดสิบห้า ดี อย่างเงี้ยผมก็ยังใช้เอาออกมาใช้มากกว่า เอ็น เก้าสอง นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเอาออกมาใช้วันที่ฟิตๆหรือว่าเกมแรกๆอย่างเงี้ยอืมเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ยังตบมันอยู่นะครับเอามาใช้แบบตุ้มตามเนี่ยโอ้โหอย่างมันนะครับไม้เนี่ย ก็คือยังใช้อยู่บ้างแหละขึ้นอยู่กับความฟิตนะครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็ไม่ไม่ค่อยได้ฟิตเท่าไหร่แล้วนะครับ เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมนึกออกมาพอดีเลยเนาะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้มันรู้สึกหนักกว่า เอ็น เก้า แล้วมันต่างกับ เอ็น เก้า ยังไงนะครับผมเห็นนะเขาบอกมาแต่ผมไม่เห็น Li-Ning เขาบอกนะผมเห็นเขาคุยกันในกระทู้ของฝรั่งนะครับว่าไอตัว Li-Ning เอ็น เก้า เนี่ยมันจะถ่วงน้ำหนักไปที่ตรง T-joint เนาะส่วน เอ็น เก้าสอง เนี่ยมันจะถ่วงน้ำหนักไปที่เฟรมด้านข้างนะครับ มันก็เลยทำให้แบบรู้สึกมีน้ำหนักหน่วงที่ ปลายหรือว่าตรงกลางเฟรมเนี่ยที่หัวเนี่ยมากกว่านะครับ มันก็เลยทำให้ตียากขึ้นไปอีกนะครับต้องใช้แรงเยอะขึ้นไปอีกจาก เอ็น เก้า เนาะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็เท่าที่ผมลองมาผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะเพราะว่า มันรู้สึกชัดเจนอะ เอ็น เก้าหนึ่ง กับ เอ็น เก้าสอง อะมันมันต่างกันเลยนะครับ แต่สไตล์การตีหรือว่า character ไม้เนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับแต่เรื่องการใช้แรงเรื่อง การใช้ไม้การใช้เทคนิคอะไรเงี้ยมันค่อนข้างต่างกันเยอะเลยนะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไม้ Li-Ning เอ็น เก้าสอง ไว้เท่านี้นะครับ ก็หมดแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรเนาะก็มาลุ้นกัน นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทั้งเพจ Badminton Travel ด้วยนะครับใน Facebook เนาะ แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ